ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
Attention please attention this is a final call for AirAsia
สนาม บินภูเก็ต โอ้ เครื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ตรงนั้นก็เป็น ทะเล
Flight F D three zero two six F D three zero two six bound for ดอนเมือง
สวยเจาะ
International Airport. Would all remaining passengers please identify yourself for boarding at gate number nine. The gate has been changed to gate number nine. Thank you.
Thank you สวัสดีเจ้า สวัสดีทุกคน วันนี้ Sook Sj กับป้าจิตปามาล่องใต้ พี่จะพาน้องล่องใต้
สายการบิน
ไปเที่ยวทะเล
บางกอกแอร์เวย์
อ่า ถึงแล้วเจ้า ถึงภูเก็ต โอ้ ใจหายใจคว่ำ เกือบตกเครื่องจากน่านมา
ทะเล ทะเล
เออ จากน่านมา ต้องบอกทุกคนว่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่มาถึงภูเก็ต ไม่เคยมา เราไม่ได้มาเที่ยวค่ะ วันนี้มาทำงาน มาธุระก็เลยถือโอกาสมาเที่ยวด้วย จองต่อเครื่อง เกือบไม่ทัน โอ้นะ วันหลังจะไม่เป็นประสบการณ์ว่าจะไม่จองใกล้กัน ใช่ไหม ถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยน
ห่างกันเยอะๆบ่
เปลี่ยน เปลี่ยนเขาเรียกนะ เปลี่ยนเครื่อง ต้องห่างกันสักสามชั่วโมงขึ้น สองชั่วโมงขึ้นเงี้ย
อย่างน้อยสองชั่วโมง
โอ้ถ้ากระชั้นชิดนี่ สี่คูณร้อยค่ะ วันนี้วิ่ง อยู่ในสุวรรณภูมิเหนื่อยมาก
รับรองว่าน้ำหนักลดไปหนึ่งกิโล
เดี๋ยวจะเราจะพาไปล่องใต้อันนี้เขาเรียกใต้แล้วใช่ไหม
เที่ยวบินที่ พี จี สอง
ครั้งแรกที่มาเที่ยวภูเก็ต
ห้า สี่
ไม่เคยมา
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
ภูเก็ตกับพังงาใช่ไหม สามวันสองคืนเออ
สมุย ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่าน
แต่เราก็ยังต้องถือโอกาสมาเที่ยวอยู่ดีค่ะ
ขึ้นเครื่องได้ณทางออกหมายเลขแปดสิบ
ตามไปวันนี้
เดี๋ยวไปนอน
สาม
ไปเที่ยว
แถวๆเขาหลัก
ขึ้นเครื่องณทางออกหมายเลข
อ๋อจะไปเขาหลักใช่ไหม นี่เรามีงานที่เขาหลัก
ตะกั่วป่าพังงา
เขาหลักตะกั่วป่าพังงา
Attention please. Bangkok Airways
ตำบลคึกคัก
Flight
อ๋อตำบลคึกคักนี่
P G.
ทางไหนนี่ ลุงเราไปทางไหน ทางออก อยากเข้าห้องน้ำ ไป ไปเที่ยวภูเก็ต นี่ มีรถมารับแล้วค่ะ รถโรงแรมหรือเปล่า สนามบิน สบายอันดามัน ทรานสปอร์ต นานาชาติภูเก็ต กี่องศาไม่รู้ มีรถมารับ วันนี้เป็นแขก วี ไอ พี มีรถมารับ ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวแต่ก็ได้มาเที่ยว ว้าว ครั้งแรก ตื่นเต้นเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวพาไปชมวิว ข้างๆ
คนขับรถดู
ใช่ อันนี้จะขับเราขับให้เราไปส่งที่โรงแรมเลยหรือเปล่า
อืม
เราต้องไปที่จังหวัดพังงาใช่ไหม อันนี้คือภูเก็ตใช่ไหม
มันจะผ่านมันไม่ได้เข้า ในตัวเมืองมัน
อืม
ออกจากจากนี่มันเดี๋ยวมันจะไปเลี้ยวตรงโอ้
เพราะว่าอันนี้เรามาสนามบินภูเก็ตเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องไปพังงาจากนี่ไปเขาหลักนี่นานไหมคะนี่
ประมาณหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีครับจากนี้ไปเขาหลักหนึ่งชั่วโมงครับแต่จากเขาหลักไปไมล์ประมาณสิบห้านาทีครับ
หนึ่ง อ๋อ
ไปโรงแรมไมล์ครับ
ค่ะแถวเขาหลักนี่ที่เที่ยวนี่มีอะไรบ้างคะนี่
จะเป็น หน้าหาดจะเป็นเรือตออะไรพวกนี้ครับสุสานสึนามิอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อ <chuckles> สุสานสึนามิมีตลาดอะไรตลาดใหญ่ๆมีไหมคะ
มีตลาดบางเนียงครับแต่ว่าจะมีตอนเย็นครับผม
เออ ตอนเย็นใช่ไหมคะ
ครับผมแล้วก็
ห่างจากที่พักไกลไหม
ห่างจากที่พักของพี่ก็ประมาณสิบห้านาทีครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเข้ามาเที่ยวกันเขาจะไปเที่ยวเมืองเก่าตะกั่วป่ามากกว่านะครับ
ตลาด อืม
เป็นตลาดตะกั่วป่าครับผม
มีวันไหนคะหรือมีทุกวัน
น่าจะมีทุกวันนะครับตตลาดตะกั่วป่าเป็นตลาดเก่าแบบเนี้ยครับฝรั่งอะไรก็ชอบไปครับผมแต่จะห่างจากโรงแรมพี่ประมาณยี่สิบห้านาทีครับผม
มี อืม อ๋อ มีรถไปใช่ไหม ตลาดเก่าเนี่ย
เช่ารถขับไปเองเลย
อ่า ตลาดเก่า มีตอนเย็นเหรอคะหรือว่ามีทุกวัน
มีตอนเย็นครับผม
ตลาดเก่าตะกั่วป่านี่นะ
ครับผม
โอเค เดี๋ยวเผื่อเย็นนี้ไป
เรียกรถก็ได้เนาะ
มีรถประจำทางไหมคะหรือว่าเรามีแท็กซี่
มีแท็กซี่
จะเป็นแท็กซี่มากกว่าครับส่วนใหญ่ครับผมถ้าถ้าเป็นรถประจำทางมันจะไม่เป็นเวลาครับผม
อ๋อ เออเนาะ
ถ้าเป็นแท็กซี่คือว่าพี่สามารถจ้างให้เราไปแล้วก็สามารถให้แท็กซี่ไปรอรับพี่กลับได้เลยประมาณนั้นครับ
รอ โอเค อ๋อ ทาวที่เดียวก็ได้
ฮัลโหลครับเจ๊
ค่ะเราตอนนี้เราคุยกับคนขับไปแล้ว
ครับเจ๊
อืมโอนทาว เข้าไปเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ต
ครับผมครับผมครับผม ครับผมครับผมครับผม
แล้วก็น้องแถวแถวแถวนี้ถ้าแถวโอนทาวนี่มีอะไรกินน่ากินบ้างคะ
ไอ้ผมไม่ค่อยแน่ใจครับไอ้ไอ้ถ้าตรงจุดนี้คือส่วนใหญ่แล้วผมจะไปส่งลูกค้าสองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วก็จะมารับตรงจุดส่งประมาณนี้ครับ
<laughs> อ๋อ อ๋อ
ลูกค้าก็จะเดินถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหาของกินอะไรมันจะมีครบเลยครับตรงนี้ครับ
อ่า เออใช่ใช่ โอเค
ตรงโรงแรมโอทาวครับ
อ่า ไม่เกินสองชั่วโมงเนี้ยเนาะเออเพราะว่าก็คงไม่เดินมากอ่ะอ่า
ครับผม
ไหนๆก็มาภูเก็ตแล้วกว่าจะมาไกลมากพี่อยู่นู่นน่านนู่น
ครับผมส่วนส่วน ครับส่วนส่วนส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยมาก็คือจะเข้าตรงนี้ครับจะเข้าโอทาวครับจะไม่ค่อยไปฝั่งหน้าหาดครับผม
อืม อืม
เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะติด
ติดใช่ไหม อ๋อนี่รับงานแต่งมีอยู่กี่คันสามคันเลยเหรอคะรับ
ครับผมสามคันแล้วก็มีคันนี้
วันนี้รับไปกี่รอบแล้วคะงานแต่งนี่
วันนี้เพิ่งรอบแรกครับถ้าถ้าเช่าเป็นวันมันจะมีเบอร์เบอร์เบอร์ชัวร์ตรงนี้เลยครับผมครับ
คิดเป็นวันเท่าไหร่คะนี่สัก อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอ่อพันสามนั่นนะ
ครับผมของของนายหัวผมเขาก็มีครับผมเป็นเป็นรถเก๋งเป็นรถอะไรแบบเนี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อนายหัวนี่ถ้าทางทางทางใต้นี่นายหัวนี่หมายถึงอะไรคะ
นายหัวก็คือเหมือนกับว่าหัวหน้าอะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อเป็นลูกพี่อย่างนี้เหรอคะ
ครับผมเป็นลูกพี่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อถ้าเป็นทางเหนือเราก็ว่าเป็นเฒ่าแก่หรือว่าเป็นอ่าเจ้าของอย่างนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่านายหัว
ใช่ครับผม ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ วันนี้พามาล่องใต้ค่ะอ่าภูเก็ตล่องใต้กับภูเก็ตอันนี้นี่น้องคนขับ พาไปเที่ยว บรรยากาศก็จะคล้ายๆทางเหนือนิดนึงเนาะภูเก็ตเนาะเออ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ น้องเคยไปทางเหนือไหมครับ
เคยไปครับผม
ไปจังหวัดไหนคะ
พะเยาครับผม
โอ้พะเยาเหรอ
ครับ
มีเมียที่นั่นเหรอ หรือว่าไปเที่ยว
แม่ผมเป็นคนที่นั่นครับ
อ๋อ เป็นคนเหนือเหรอ
ครับผม
แล้วพูดเหนือได้ไหม
พูดได้ครับ
โอ้อันเฮากับคนเมืองเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> มาได้เมียที่นี่เหรอ
ไอ
หรือว่ายังไงหรือแม่ย้ายไปอยู่นู่น
แม่แม่มาได้แฟนที่นี่ครับผมแล้วก็ผมก็เกิดที่นี่ครับผมแต่แต่ก็ได้กลับไปบ้างครับนานๆครั้ง
อ๋อ อ๋อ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 แม่แม่แม่เป็นคนพะเยาพ่อเป็นคนภูเก็ตนี่เหรอคะ
พ่อพ่อเป็นคนนครครับผม
อ๋อนคร อืม เรามาอยู่นี่นานแล้วเหรอคะ ตั้งแต่เกิดเลยเหรอ หรือว่า
มาอยู่นี่สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วครับ
โอ้ ไม่ไปอยู่อะเนาะพะเยาเนาะ
<laughs> ครับผม
ไปเที่ยวได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่าน้องก็เป็นคนพะเยาพะเยาเหรอเธอ
เจ้าจะให้
ส่วนอีปี้เป็นคนจังไฮ้ส่วนบ่าอ้ายนี่เป็นคนเมืองน่าน จากจากตัวเมืองมาจากสนามบินมาตัวเมืองนี่ก็ไกลเหมือนกันเนาะนี่
ครับผม
สักกี่กิโลเจ้า
สักประมาณยี่สิบกิโลครับ
ยี่สิบกิโลเนาะอ๋อ
เขาจะเยอะครับพังงา
ครบเลย เออเนาะเขาเยอะ
ครับถ้าถ้าเป็นในจังหวัดพังงาจริงๆจะเยอะกว่านี้ครับ
อืม
เป็นภูเขาเหมือนบ้านเราเนาะ
ปลูกอะไรปลูกยางปลูกมะพร้าวปลูกปาล์มอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ก็ ก็มีคนทำสวนทำอะไร
พืชเศรษฐกิจอ่ะเนาะ
ครับยางพาราอะไรทุเรียนอะไรแบบนี้
ยางพาราทุเรียนอ๋อเอ๊ะช่วงนี้ยังมีไหมทุเรียนทางใต้นี่มีอยู่
มีอยู่นะครับ
มันมันแพงไหมถ้าเรามาอยู่นี้ไม่แพงเนาะ
พังงานี่เป็นภูเขาหินเนาะน้องเนาะ
ครับผมใช่ใช่ครับไอ้ก็
หินสูงๆเลยนะ
โลโล
สวยสวยค่ะน้ำใสใสเนาะมันฝนไม่ตกเหรอคะหรือว่ายังไงหรือว่ามันเกิดจากอะไรหรือช่วงนี้ทะเลสวย
ทะเลสวย
เออเนี่ยทะเลสวยมากว้าวที่พักเยอะๆเนาะ
ที่พัก
คนคนทางยุโรปอะเยอะอยู่โซนนี้
ครับคนที่เขามีอายุหน่อยครับเขาจะชอบ
อืม
อืม
มาเขาหลักเพราะว่ามันค่อนข้างจะสงบ
อืมสงบเงียบสะอาดสวยด้วยเนี่ยอืม
พักผ่อน
แต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่น
นี่จะเป็นอะไรมาต่อ
ตรงตรงตรงนี้จะเป็นเขาหลักเซ็นเตอร์ครับ
ที่แต่ เลย
เขาหลักอะไรนะคะ
เซนเซ็นเตอร์ครับ
เขาหลักเซ็นเตอร์
เป็นที่ซื้อของร้านอาหาร
อ๋อ
บาร์เล็กๆอะไรแบบเนี้ยบาร์นั่งชิลอะไรประมาณ
อ๋อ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  เป็นแหล่ง
ครับผมเป็นแหล่งแบบฝรั่งเดินเที่ยวเดินซื้อของอะไรต่างๆครับ
ศูนย์รวมนิดนึง อืม เล็กๆเมืองเล็กๆสงบสงบโอ้
มันเล็กแต่มันเจริญนะเนาะ
ครับ
เออไม่เล็กนะเนี่ย <laughs> ใครว่าเล็กนะแต่ถ้ามันมันมันดูแบบเออน่าน่าเดินเที่ยวอ่ะเดินแบบชิวๆอ่ะเนาะอ่า
ครับ
บรรยากาศแถวนี้เขาเรียกว่าเขาหลักเซ็นเตอร์เตอร์
พรุ่งนี้ก็มาเที่ยวกันเนาะ
เออพรุ่งนี้อาจจะเดินมาเที่ยวเขาหลักเซ็นเตอร์
ไม่เดินไม่ได้หรอกช่องนั่งรถ
ก็นั่งรถมาไงแล้วก็มาเดินเที่ยวแถวนี้
มาเดินเที่ยว
ก็เดินกันละ ดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไป search ดูก่อนว่าไปไหนได้บ้าง
ต้าบาต้า
เขาเรียกว่าบางเนียง ตลาดนี่จะอยู่แถวไหนคะ
ตตลาดก็คือจะอยู่ตรงสี่แยกเลยครับที่รถแท็กซี่จอดเยอะๆแถวเซเว่นเนี่ยครับ
อ๋อ
จะเป็นตลาดที่ฝรั่งมาเดินหาของกินช่วงกลางคืนอะไรประมาณนี้ครับ
นี่นะคะตลาดบางเนียง
ครับ ครับ ตลาดบางเนียงตรงนี้เลยครับ
อ๋อ
มันจะมีรถแท็กซี่มันจะมีเหมือนของกินเดินเข้าไปเป็นตัวยูครับ
โอ้โห อืม
นี่ครับตรงนี้ครับข้างในนี้ครับ
ตรงนี้เดินเข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ครับตรงนั้นครับ เดินเข้าไปตรงนั้น
อ๋อเออ โอ้โหเยอะมาก
งานงานแต่งอยู่แถวนี้ใช่ไหม
โรงโรงแรมจะเข้าทางนี้ครับ
นี่ใช่ไหม
ครับผมเข้าไปประมาณห้านาทีก็ถึงครับ
อ๋อ ห้านาทีก็ถึงแล้วเนอะ
ถึงเวลา
อ๋ออยู่หน้าตลาดบางเนียงนี่เอง <laughs> เขาบอกว่ามันหยุดไปพักหนึ่งนะตลาดบางเนียงเนี่ยกลับมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
หยุดช่วงโควิดใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับเพราะว่าเพิ่งเปิดประเทศปีที่แล้วเองครับ
อืม
ครับ